สวัสดีค่ะ ปกแบบนี้ทำยังไง ทำได้ด้วยโปรแกรม PicsArt โปรแกรมฟรี ทำทุกอย่างจบภายในแอปเดียว ตามไปชมกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube ค่ะ แชร์เทคนิคการทำหน้าปก ปกเค้กสวยๆหวานๆแบบใช้ภาพ ภาพซ้อนภาพ ทำเค้ก3ก้อนให้เต็มหน้าจอแบบนี้ค่ะ ไปดูเทคนิคนะคะ ภาพต้นฉบับ ต้องถ่ายรูปตัวเราเองไว้ก่อนค่ะ ภาพเค้กเป็นเค้ก3ก้อนที่ถ่ายคนละมุมนะคะ เตรียมภาพเค้กเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการตัดต่อภาพเค้ก3ภาพนี้นะคะ จากเค้ก3ก้อนก้อนเดิมให้เต็มหน้าจอค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคและวิธีการ ใครยังไม่มีโปรแกรม PicsArt ต้องโหลดโปรแกรม PicsArt ก่อนนะคะ ในกรณีปกแบบนี้นะคะ คือจริงๆแล้วไปซื้อเค้กมาแค่3ก้อนเล็กๆค่ะ แต่ว่าอยากทำให้เค้กมันมีจำนวนที่เยอะขึ้นแบบเต็มหน้าจอสวยๆน่ากินนะคะ เราจะทำการทำภาพซ้อนภาพ ให้เรากดไปที่เครื่องหมายบวกด้านล่างค่ะ เสร็จแล้วเลือกกรอบนะคะ กรอบอันนี้เป็นกรอบไซส์หน้าปก YouTube ค่ะ เลือกเครื่องมือนะคะ เพื่อเช็คไซส์ เลือกตัดรูปค่ะ เลือกคำว่า YouTube นะคะ เลือกนำไปใช้ค่ะ เพราะว่าถ้าเราใช้โปรแกรม PicsArt เรื่อยๆนะคะ บ่อยๆ มันจะบันทึกกรอบสุดท้ายไว้ให้เรา ซึ่งเป็นกรอบหน้าจอ YouTube อยู่แล้ว เราจะได้ไม่ต้องทำไซส์ใหม่ค่ะ เสร็จแล้วเลือกไปที่คำว่าเพิ่มภาพถ่ายนะคะ แล้วเลือกเค้กค่ะ ดูในมุมที่สวยๆนะคะ เลือกรูปนี้ เดี๋ยวเลือกขึ้นมาก่อนนะคะ นี่นะคะ มี3รูปนี้นะคะ ก็จะมาเลือกขยายค่ะ เอารูปแรกก่อนค่ะ รูปนี้ ลองเลือกขยายเต็มหน้าจอดูนะคะ แล้วมันไม่ได้มุมค่ะ เลือกตัดรูปนะคะ ตัดแบบเลสโซ่ค่ะ เสร็จแล้วก็วางนิ้วเพื่อตัดตามรูปเลยนะคะ อันนี้เราจะได้รูปอาหารรูปเค้กที่เฉพาะชิ้นเฉพาะอันค่ะ เบี้ยวด้วยนะคะ เสร็จแล้วกดลูกศรค่ะ เสร็จแล้วบันทึกไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ดูรูปที่2ค่ะ กดตัดรูปฟรีค่ะ แล้วก็กดเลโซ่เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ ร่างมือไปตามรูปเค้ก แล้วก็เอาจานด้วยค่ะรูปนี้ ทีนี้เรามีรูปแค่ 3 รูปต้นฉบับนี้นะคะ กดลูกศรขวามือค่ะ กดบันทึกค่ะ ลบไปก่อนนะคะ รูปที่ 3 กดตัดรูปฟรีค่ะ เลือกเลสโซนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ตัดรูปค่ะ ลองเอาไปทั้งจานอีกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังตัดสินใจไม่ได้เลยค่ะว่า จะเอารูปไหนเป็นต้นฉบับนะคะ เสร็จแล้วกดบันทึกค่ะ ทีนี้เรามาดูทีละรูป รูปนี้ จัดวางมุมนั่นเองนะคะ เอารูปนี้ไว้ตรงกลางค่ะ ขยายให้ใหญ่สุดเลยค่ะ นะคะ เสร็จแล้วรูปนี้ค่ะ เอารูปนี้เล็กลงนะคะ แล้วมาวางตรงนี้ค่ะ ซ้อนรูปไปเลยนะคะ และรูปนี้ค่ะ กดรูปนี้ลงไปด้านล่างเพื่อที่จะเอารูปด้านล่างขึ้นมานะคะ เอารูปนี้ขยายใหญ่ขึ้นค่ะ เสร็จแล้วจัดวางตรงนี้นะคะ แล้วเลือกยางลบค่ะ เดี๋ยวนะคะ เลื่อนจานอันนี้ออกไปก่อน กดรูปนี้เหมือนเดิม แล้วกดยางลบค่ะ แล้วลบรูปจานด้านล่างออกนะคะ ให้เหลือแต่เค้กค่ะ จะทำให้ดูเหมือนว่าเรามีเค้กมากขึ้นนั่นเองนะคะ กดเครื่องหมายถูกขวามือค่ะ แล้วก็ลองเปลี่ยนขนาด แล้วก็หาที่จัดวางนะคะ วางมุมนี้นะคะ เราก็เลือกยางลบอีกหนึ่งครั้งค่ะ เพราะว่าต้องการให้เค้กก้อนล่างเด่นกว่านะคะ ค่อยๆลบ ให้เห็นเค้กด้านล่างนั่นเองค่ะ แล้วก็ให้เห็นรูปนี้เหมือนซ้อนขึ้นมาอยู่ด้านหลังนะคะ รูปที่เราลบออกค่ะ นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เราก็จัดวางให้มันเข้ามาใกล้ๆกันกลืนๆกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เค้กก้อนนี้ค่ะ เอามาไว้มุมนี้ก็ได้นะคะ ขยายให้ใหญ่ขึ้นค่ะ นี่ เป็นแบบนี้นะคะ ดูเหมือนเค้กจะเต็มหน้าจอใช่ไหมคะ เลือกทำเค้กก้อนนี้อีกก้อนหนึ่งค่ะ เลือก layer ค่ะ เลือกทำสำเนาค่ะ เราเอามาไว้มุมนี้นะคะ แต่เราจะเอาไปไว้ด้านล่างค่ะ เลื่อนลงนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็เลือกถาดใบใหญ่นี้ค่ะ เลือกยางลบค่ะ ลบขอบจานออกค่ะ เหมือนกับว่าเค้กด้านหลังเมื่อกี้อยู่บนที่ที่เดียวกันนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วดูเหมือนมีเค้กอยู่บนหน้าจอเยอะขึ้นค่ะ เสร็จแล้วเราเลือกไปที่เพิ่มรูปถ่ายค่ะ เลือกรูปของเราเองนะคะ สำหรับพี่ๆน้องๆที่อยากได้รูปตัวเองมาอยู่หน้าปกนะคะ วันนี้ก็พาทำของหวานเลยค่ะ เสร็จแล้วกดตัดรูปฟรีนะคะ เลือกเลโซค่ะ ร่างมือไปบนพื้นที่ที่เราต้องการตัดนะคะ นี่เข้ามาข้างในได้เลยจ้า ตัดเอาเฉพาะตัวเรานะคะ นิ้วแหว่งไปแล้วนะคะเมื่อกี้ อันนี้คือตัดในมือถือและ iPad นะคะ บางทีมันก็เพี้ยนค่ะ นะคะ เอารูปจานไปด้วยนะคะ ลากมาจนชนกันค่ะ เสร็จแล้วกดลูกศรขวามือด้านบนค่ะ กดบันทึกนะคะ แล้วเอารูปตัวเรามาไว้ตรงนี้ค่ะ นี่นั่งกินเค้กอยู่บนกองเค้กประมาณนั้นนะคะ ขยายให้ใหญ่ขึ้นค่ะ นี่จ้า ก็จะเป็นรูปเรา เดี๋ยววันขอใส่ขอบนะคะ สีขาวค่ะ แล้วก็เลื่อนให้เล็กลงค่ะ นี่ทำแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วจ้า สำหรับรีวิวร้านเค้กหรือว่าอยู่บนขนม อยู่บนเค้กนั่นเองนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอคลิกที่รูปนี้นะคะ แล้วเลื่อนขึ้นค่ะ ลองดูนะคะ เอามาซ้อนไว้ตรงมือแบบนี้ค่ะ นี่ แล้วกดยางลบอีกครั้งหนึ่ง ลองลบบริเวณมือให้ออกแบบนี้นะคะ ดูเหมือนเรานั่งจมอยู่บนกองเค้กค่ะ นี่จ้า หวังว่าจะเป็นเทคนิคดีๆนะคะ เดี๋ยวกดลบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ยอดเค้กตรงนี้มันจมนะคะ ลบเยอะไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เท่านี้นะคะ แคปหน้าจอเอาไว้ ทำรูปปกได้เลยค่ะ แค่นี้เราก็มีขนมเค้กเต็มหน้าจอแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะ วันขอเพิ่มอีกค่ะ ทำสำเนานะคะ ไม่พอค่ะ เอามาเพิ่มตรงนี้ ลดให้เล็กลงนะคะ ซ่อมนะคะ เอามาซ่อมตรงนี้ค่ะ เลือกยางลบนะคะ แล้วก็ลบเอาจานออกค่ะ มันเห็นพื้นที่สีฟ้าเยอะไปนะคะ ทำมาอีกก้อนหนึ่งก็ได้นะคะ นี่ทำสำเนาค่ะ มาวางตรงนี้ด้วยค่ะ นี่จ้า ใหญ่อยู่ข้างหน้าเราเลยก็ได้นะคะ โอ้ย สวยๆค่ะ นี่นะคะ เป็นรีวิวขนมนะคะ ลองทำดูค่ะ พี่ๆน้องๆ นี่เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ เท่านี้เราแคปหน้าจอไว้ค่ะ ตัดเท่ากับหน้าปก YouTube นะคะ เสร็จแล้วกดบันทึกค่ะ เท่านี้เราก็จะมีหน้าปก YouTube แบบเอาภาพซ้อนภาพ ทำให้หน้าปกสวย ดูเต็ม ดูมีของกิน ดูมีอาหารเยอะขึ้นนะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ดูคลิปย้อนหลัง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ